สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาแรงกับ BangKok Law นะครับก็วันนี้มาพบกับผมนะครับติวเตอร์กัต รับผิดชอบในส่วนของ episode ที่ สิบเอ็ด และ episode ที่ สิบสอง นะครับในส่วนของ อี พี วันนี้นะครับแน่นอนนะครับท่านเห็นชื่อรายการอยู่แล้วเนาะรายการมาแรงนะครับไม่ใช่มาแรงแซงทางโค้งนะรายการมาแรงเนี่ยจะเป็นรายการที่นำเอาฎีกาจากบทบันนะครับที่น่าสนใจเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในบทบันเล่มที่หกกันแล้วนะครับก็เดินทางกันมาถึงเล่มที่หกแล้วนะไหนใครยังไม่ได้เริ่มต้นอ่านคำบรรยายเนบ้างนะครับอย่าลืมเริ่มต้นอ่านคำบรรยายเนได้แล้วนะครับและทีนี้ในบทบันวันนี้นะครับเป็นฎีกาเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานในส่วนของประเด็นที่ว่า ประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันคืออะไรนะครับประเด็นข้อพิพาทมันคืออะไรนะครับซึ่งเราก่อนที่เราจะไปดูฎีกานะครับเรามาดูคำถามจากบทบันในวันนี้ก่อนนะครับคำถามตัวนี้ครับมันเป็นเรื่องที่บอกว่าถ้าคำให้การเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายตามวิแพ่งมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสอง คำให้การไม่ชอบด้วยกฎหมายแบบนี้เนี่ยจะถือประเด็นตามคำให้การได้หรือไม่อันนี้คือประเด็นแรก และในส่วนประเด็นที่สองครับข้อเท็จจริงที่ได้จากคำเบิกความของตัวพยานนะครับข้อเท็จจริงที่มาจากคำเบิกความของตัวพยานไม่ได้มาจากคำฟ้องหรือคำให้การ แบบนี้ครับจะถือว่าเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทหรือไม่เห็นไหมมีอยู่สองประเด็นให้ท่านต้องทำความเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะไปดูฎีกาเรามาดูหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนในเรื่องของการกำหนดประเด็นข้อพิพาทนะครับประเด็นข้อพิพาทคืออะไรนะครับความหมายส่วนแรกประเด็นข้อพิพาทคืออะไรท่านจำไว้แบบนี้ว่าประเด็นข้อพิพาทคือสิ่งที่เขาเถียงกันใครเถียงกันท่านลองดูคนนี้นะครับเห็นไหมโจทก์เป็นฝ่ายยื่นฟ้องคดีฟ้องโจทก์ชอบด้วยกฎหมายจำเลยเป็นฝ่ายที่ทำคำให้การแก้คดีของโจทก์นะครับจำเลยยื่นคำให้การมาเห็นไหมการที่โจทก์ฟ้องจำเลยไม่ยอมรับมันเกิดเป็นข้ออะไรขึ้นมาเกิดเป็นข้อเถียงขึ้นมานะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยใครจะชนะคดีในประเด็นนั้น อย่างนี้แหละครับไอ้ข้อเถียงตรงนั้นแหละเราเรียกทางกฎหมายว่าเป็นประเด็นข้อพิพาทศาลจะต้องกำหนดนะครับและศาลเนี่ยจะต้องวินิจฉัยนะครับพิจารณาพิพากษาคดีไปตามประเด็นข้อพิพาทที่ได้กำหนดไว้ นะครับอันนี้แหละคือความหมายของประเด็นข้อพิพาทเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นข้อพิพาทมันจะเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากอะไรไม่ได้เลยนอกจากคำฟ้องคำให้การและคำคู่ความอื่นๆนะครับ คำคู่ความอื่นๆก็อย่างเช่นอะไรนะครับสมมุติว่ามีการร้องครอบครองปรปักษ์มานะครับมีผู้ร้องยื่นคัดค้านเข้ามานะครับยื่นคำร้องคัดค้านเข้ามานะครับบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ดินตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นะแบบเนี้ยไอ้คำร้องดังกล่าวเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นคำคู่ความนะครับเมื่อเป็นคำคู่ความนั่นเท่ากับว่าอะไรนั่นเท่ากับว่ามันต้องเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทขึ้นมานะครับกลายเป็นคดีมีข้อพิพาทนะครับอันนี้คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความของประเด็นข้อพิพาทคืออะไรประเด็นข้อพิพาทต้องเกิดจากคำฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายและตัวคำให้การที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันเมื่อคำฟ้องคำให้การมาเจอกันนั่นเกิดตรงกลางขึ้นคืออะไรคือข้อเถียงระหว่างสองฝ่ายว่าโจทก์หรือจำเลยจะชนะคดีอันนี้แหละเราเรียกเขาว่าเป็นประเด็นข้อพิพาทนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะในส่วนของหลักกฎหมายกันว่าคำฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายคืออะไรคำให้การที่ชอบด้วยกฎหมายคืออะไรนะครับเราดูสีฟ้าบนสไลด์ก่อนคำฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเปิดวิแพ่งหนึ่งเจ็ดสองวรรคสองฟ้องจะชอบด้วยกฎหมายขอท่านสามส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกอะไรครับข้อหาส่วนที่สองครับข้ออ้างอันอาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาข้ออ้างอันอาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาพูดเป็นภาษาคนชาวบ้านได้ไหมก็คือไอเหตุผลนั่นแหละว่าที่คุณฟ้องเขาข้อหาเนี้ยคุณมีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนคุณมีข้ออ้างอะไรนะครับเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่คุณก็ว่าไปอ้างว่าจำเลยผิดสัญญาจำเลยผิดสัญญาเพราะว่าอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่คุณก็ว่าไปนะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นข้ออ้างอันอาศัยเป็นหลักแห่งข้อหานะครับและข้อสุดท้ายที่ติวเตอร์ขอท่านติวเตอร์บอกว่าฟ้องจะชอบขอท่านสามข้อใช่ไหมข้อหาข้ออ้างและขอท้ายฟ้องเออเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องมีคำขอท้ายฟ้องด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีคำขอท้ายฟ้องมาศาลก็จะพิพากษาเกินคำขอของโจทก์ไม่ได้นะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเวลาศาลท่านจะกำหนดประเด็นข้อพิพาทนะครับให้ท่านตั้งหลักแบบนี้นะเขาจะดูจากคำฟ้องเป็นหลักเลยนะครับคำฟ้องนี่มาเป็นเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่จะเกิดข้อเถียงกันได้นะครับนั่นแสดงว่าอะไรคนที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นคดีนั่นก็คือโจทก์เขาก็ต้องฟ้องมาฟ้องของเขาจะต้องชอบด้วยกฎหมายมีข้ออ้างอันอาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาหนึ่ง สอง สาม สี่จำเลยยื่นคำให้การเข้ามาปฏิเสธหนึ่ง สอง สาม สี่ตามข้อหาที่โจทก์อ้างแบบนี้มันจึงเกิดเป็นข้อเถียงขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านจำไว้ดีๆถ้าหากในประเด็นคำฟ้องคำฟ้องของโจทก์ไม่ได้บรรยายเนื้อหาถึงในส่วนใด ไอ้ส่วนนั้นแหละถือว่าอะไร ไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาท เอานะครับมันจะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้ก็ต่อเมื่ออะไรต้องดูจากคำฟ้องเป็นหลักคำฟ้องโจทก์อ้างอะไรมาบ้างเอาตรงนั้นแหละหยิบมาเป็นประเด็นข้อพิพาทถ้าหากจำเลยมันเถียงมาปึ้งแต่ถ้าจำเลยยอมรับนะครับข้อเท็จจริงเป็นอันรับฟังเป็นยุติก็ไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทโอเคนะซึ่งเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับฎีกาวันนี้มันจะอยู่ในส่วนของคำให้การ นะครับฟ้องโจทก์อะชอบมาแล้วแหละอ่ะฟ้องโจทก์ชอบมาเสร็จปุ๊บทีนี้คำให้การครับจะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้คำให้การของตัวจำเลยจะต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยตามหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสอง หนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองหลักกฎหมายบอกเราว่าอะไรคำให้การที่มันจะชอบด้วยกฎหมายมันต้องอะไรต้องแสดงโดยชัดแจ้งว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธรวมทั้งเหตุผลแห่งการปฏิเสธนั้นด้วยท่านอ่านตรงนี้อาจจะงงนะครับสรุปให้ท่านฟังแบบนี้ ไอ้คำให้การที่มันยื่นเข้ามาเนี่ยและมันจะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้ก็ต่อเมื่ออะไร หนึ่ง จำเลยให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งเอานะจำเลยให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งบวกเหตุผลแห่งการปฏิเสธ ถ้าให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งบวกเหตุผลแห่งการปฏิเสธมานะครับแบบนี้แหละมันจะเกิดเป็นข้อเถียงขึ้นมาระหว่างโจทก์กับจำเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายถูกกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นข้อเถียงขึ้นมาไอ้ข้อเถียงตรงนั้นนั่นแหละมันจะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาท ทีนี้ท่านลองสังเกตดูว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองเนี่ยเขาไม่ได้บัญญัติรวมมันมันไม่ได้บัญญัติเฉพาะว่ากรณีแค่ปฏิเสธอย่างเดียว แต่มันบัญญัติถึงกรณีที่จำเลยยอมรับด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากโจทก์ฟ้องข้อหาหนึ่ง สองมาไอ้จำเลยยอมรับข้อหาหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามันจำจำเลยยอมรับข้อหาตรงนี้นะครับผลทางกฎหมายมันจะไปเข้าอะไรวิแพ่งแปดสิบสี่วงเล็บสามครับก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่คู่ความรับหรือถือว่ารับนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ต้องใช้พยานหลักฐานและการที่ตัวจำเลยมันรับเช่นนี้นะครับมันไม่ได้ปฏิเสธนี่เมื่อมันไม่ได้ปฏิเสธนั่นเท่ากับว่ามันรับมันรับก็ไม่มีข้อที่ต้องเถียงกันถูกต้องไหมเพราะว่าโจทก์ฟ้องมาจำเลยรับปึ้งมันก็ไม่ได้เกิดเป็นข้อเถียงขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าหากจำเลยยอมรับครับมันก็ไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาท เอานะเพราะฉะนั้นครับการการบรรยายคำให้การการยื่นคำให้การเนี่ยหลักสำคัญขอท่านอยู่สองข้อจะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้ต่อเมื่อปฏิเสธต้องปฏิเสธโดยชัดแจ้ง และบอกเหตุผลแห่งการปฏิเสธนั้นด้วยนะครับเช่นอะไรนะครับเช่นปฏิเสธในเรื่องของอายุความ ปฏิเสธในเรื่องของอายุความการที่จะให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งได้ไม่ใช่บอกแค่ว่าคดีของโจทก์คดีนี้ที่นำมาฟ้องขาดอายุความแล้วแบบนี้ถือว่าชัดแจ้งไหมไม่ชัดแจ้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าการปฏิเสธในเรื่องของอายุความคุณต้องชี้ให้ศาลเห็นด้วยว่าอายุความเนี่ยที่คุณอ้างมาว่าคดีของโจทก์ขาดอายุความเนี่ยเป็นอายุความเรื่องอะไร นะครับกี่ปีนะครับเริ่มนับวันไหน สิ้นสุดวันไหน โจทก์ฟ้องวันไหนมันอายุความเนี่ยมันสิ้นสุดลงไปแล้วก่อนที่โจทก์จะนำคดีมาฟ้องมันถึงจะขาดอายุความเป็นต้นแบบนี้มันต้องบรรยายให้ชัดแจ้งแบบนี้นะครับปฏิเสธโดยชัดแจ้งแบบนี้แล้วก็ต้องรวมถึงเหตุแห่งการปฏิเสธเอาเข้ามาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องนี้ท่านระวังนะถ้าปฏิเสธไม่ชัดแจ้งหรือ ไม่มีเหตุแห่งการปฏิเสธเป็นคำให้การที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและทำให้ผลทางกฎหมายคือไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาท เมื่อไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทให้ท่านจดเพิ่มไปประเด็นข้อพิพาทติวเตอร์บอกท่านแล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรคำจากคำฟ้องคำให้การ เพราะฉะนั้นประเด็นข้อพิพาทมันจะไม่เกิดจากคำอะไรคำเบิกความของพยาน ถ้าหากจำเลยให้การปฏิเสธไม่ชัดแจ้งเสร็จปุ๊บปึ้งมันไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทในประเด็นนั้นอยู่แล้วนะครับแม้จะมีพยานมาเบิกความทนายจำเลยถามค้านได้ความตามที่มันยื่นคำให้การนั่นแหละได้ความตามที่มันสู้คดีนั่นแหละ แบบนี้ก็ไม่ทำให้มันเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทขึ้นได้นะครับถ้าหากว่าคำให้การของตัวจำเลยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่าอะไรคำเบิกความพยานมันไม่ใช่คำฟ้องคำให้การไม่ใช่คำคู่ความเพราะฉะนั้นมันจึงไม่อาจเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้นั่นเอง สรุปก่อนเข้าเนื้อหาฎีกานะครับเราสรุปให้ท่านฟังง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว่า ประเด็นข้อพิพาทนะครับมันจะเกิดจากคำฟ้องคำให้การเป็นหลักคำฟ้องต้องชอบด้วยกฎหมายคำให้การต้องชอบด้วยกฎหมายคำให้การก็คือต้องปฏิเสธโดยชัดแจ้งบวกเหตุผลแห่งการปฏิเสธ เพราะว่า ประเด็นข้อพิพาทคือข้อเถียงโจทก์อ้างมาอีกฝ่ายหนึ่งจำเลยปฏิเสธปึ้งเกิดเป็นข้อเถียงขึ้นมาอันนั้นคือประเด็นข้อพิพาทถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคำฟ้องคำฟ้องต้องชอบด้วยกฎหมาย ฟ้องชอบด้วยกฎหมายหนึ่งเจ็ดสองวรรคสองขอท่านสามข้อคืออะไรข้ออะข้อหาข้ออ้างและคำขอท้ายฟ้องเอานะสรุปแบบนี้คำให้การล่ะคำให้การนะครับ จะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้ต้องปฏิเสธโดยชัดแจ้งบวกเหตุผลนะครับบวกเหตุแห่งการปฏิเสธนั้นโอเคนะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ท่านแบบนี้นะครับวันนี้เรามาดูฎีกาตัวนี้นะครับเป็นฎีกาในบทบันนะครับ ฎีกาที่ สี่เก้าสี่สองทับสองห้าหกสาม ฎีกาเรื่องนี้นะครับก่อนเข้าข้อเท็จจริงในฎีกา เอาหลักกฎหมายมาฝากท่านนิดนึงนะครับในการที่ตัวจำเลยเนี่ยมันยื่นคำให้การต่อสู้คดีในประเด็นฟ้องซ้ำฟ้องซ้อน การที่จะถือว่าปฏิเสธโดยชัดแจ้ง ทำให้เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทขึ้นมาจำเลยต้องระบุในคำให้การว่า ไอตัวฟ้องของโจทก์เนี่ยมันบรรยายฟ้องว่าเป็นเรื่องอะไร นะครับและฟ้องของโจทก์เนี่ยเป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อนในคดีหมายเลขใดและเหตุผลอะไรถึงเป็นฟ้องซ้ำฟ้องซ้อน นะครับและข้อสุดท้ายจำเลยต้องให้การปฏิเสธว่าคดีดังกล่าวอยู่ในระหว่างพิจารณาหรือศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วหรือไม่เห็นไหมมันจะต้องประกอบด้วยสามหลักเกณฑ์ที่อยู่บนสไลด์ข้างบนนะครับถึงจะเป็นการให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้ง ถ้าหากว่าจำเลยยื่นคำให้การมาอย่างเดียวนะครับ ยื่นคำให้การมาอย่างเดียวโดยที่บอกว่าเอ้ยการที่โจทก์มาฟ้องกับคดีนี้นะครับเป็นฟ้องที่ซ้ำกับคดีก่อนหรือเป็นฟ้องที่ซ้อนกับคดีก่อน ให้การมาเพียวๆแบบเนี้ย โดยที่ไม่ได้มีเหตุแห่งการปฏิเสธเลยว่ามันซ้ำมันซ้อนฟ้องโจทก์เป็นเรื่องอะไรล่ะ มันซ้ำมันซ้อนกับคดีก่อนเนี่ยคดีก่อนมีเป็นคดีหมายเลขอะไรนะครับและ ในส่วนสุดท้ายนะครับว่าคดีก่อนเนี่ยแล้วก็คดีนี้เนี่ยมันอยู่ในชั้นไหนแล้วนะครับอยู่ระหว่างพิจารณาหรือ ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วนะครับเราต้องบรรยายให้ชัดแจ้งถ้าขาดเหตุผลข้อใดข้อหนึ่งไปนั่นเท่ากับว่าเป็นคำให้การไม่ชัดแจ้งไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาท โอเคนะ ในเรื่องนี้ทีนี้เนื้อหาข้อเท็จจริงในฎีกาเป็นแบบนี้ครับ เนื้อหาตัวนี้ครับโจทก์ครับ ก็นำคดีเนี่ยมาฟ้องจำเลยนะครับโจทก์นำคดีมาฟ้องจำเลยนะครับซึ่งจำเลยเนี่ยเขาให้การต่อสู้ว่า ไอ้คดีที่โจทก์นำมาฟ้องเป็นคดีเนี้ย มันเป็นคดีที่มันโจทก์ฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อนกับคดีก่อน โดยที่ไม่ได้บรรยายให้ชัดแจ้งนะครับไม่ได้บรรยายถึงเหตุแห่งการปฏิเสธว่าคดีก่อนเป็นคดีเรื่องอะไรเป็นคดีหมายเลขเท่าไหร่นะครับและคดีก่อนอยู่ระหว่างพิจารณาหรือมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดไปแล้วหรือไม่เห็นไหมมันไม่ได้อ้างในส่วนนี้มานั่นเท่ากับว่ารายการที่จำเลยยื่นคำให้การแบบนี้ว่าฟ้องโจทก์เป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อนกับคดีก่อนเป็นคำให้การไม่ชัดแจ้งคำให้การไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นคำให้การที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคำฟ้องมาแต่คำให้การไม่มีนี่ไม่มีมาชนกันถูกต้องไหมเพราะว่าคำให้การมันไม่ชอบด้วยกฎหมายไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจึงไม่เกิดข้อเถียงตรงกลางขึ้นมา เรื่องนี้จึงไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทนะครับในเรื่องของฟ้องซ้ำฟ้องซ้อน ทีนี้ครับ ในชั้นพิจารณาสืบพยานนะครับ ไอตัวสอเนี่ยพยานเนี่ยก็มาเบิกความนะครับเบิกความเข้าข้างโจทก์นะครับว่าเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นมาอย่างนี้ครับท่านศาลที่เคารพแบบนี้แต่ทนายจำเลยครับเขาขึ้นมาถามค้านไอตัวสอนะครับขึ้นมาถามค้านตัวสอนะครับถามค้านว่าอะไรถามค้านว่าเนี่ย ตัวโจทก์เนี่ยเคยฟ้องจำเลยเนี่ยในคดีเดียวกันแบบนี้มาแล้วในคดีก่อนถูกหรือไม่ นะครับก็ถามค้านไปมานะครับไอตัวนี้ก็ยอมรับว่าเอ้ยใช่ครับเห็นไหมมันถามค้านเพื่อให้เข้าเรื่องอะไรเรื่องฟ้องซ้ำฟ้องซ้อน เออมันถามค้านเพื่อให้เข้าเรื่องฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนตามที่อะไรตามที่มันยื่นให้ยื่นคำให้การมาว่าฟ้องโจทก์ในคดีนี้เป็นฟ้องซ้ำกับหรือฟ้องซ้อนกับคดีก่อนครับเห็นไหมมันทนายจำเลยถามค้านแบบนี้มันจึงมีประเด็นให้เราคิดต่อไปว่าไอ้คำเบิกความของสอเนี่ย มันถือว่าจะทำให้มันเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทเรื่องฟ้องคดีนี้เป็นฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนกับคดีก่อนหรือไม่เกิดไหม ไม่เกิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามที่ท่านได้เรียนมาแล้วนะครับประเด็นข้อพิพาทมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคำฟ้องและคำให้การที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับวิ่งมาเจอกันปึ้งนะครับคำให้การปฏิเสธมานะครับเกิดเป็นข้อเถียงขึ้นว่าโจทก์หรือจำเลยจะเป็นฝ่ายชนะคดีแบบนี้ไอ้ข้อเถียงดังกล่าวจึงจะเป็นประเด็นข้อพิพาท เห็นไหมในเรื่องนี้มันเป็นเพียงคำเบิกความคำเบิกความไม่ใช่คำฟ้องคำให้การไม่ใช่คำคู่ความอื่นๆเพราะฉะนั้นจึงไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูที่ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้นะครับสิ่งที่ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้ครับ ไอตัวจำเลยเนี่ยเขายื่นคำให้การนะครับว่าอะไรว่าฟ้องคดีนี้เป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อนกับคดีก่อนที่โจทก์ฟ้องจำเลยนะครับแต่ตัวจำเลยเขาไม่ได้บรรยายไว้ในคำให้การโดยชัดแจ้งว่าอะไรว่า คดีที่โจทก์เคยฟ้องจำเลยเนี่ยเป็นเรื่องอะไรเป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อนกับคดีหมายเลขใดและด้วยเหตุผลใดและคดีดังกล่าวอยู่ในระหว่างพิจารณาหรือเป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วหรือไม่ เป็นคำให้การที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองแห่งปวิพปวิแพ่งนะครับถือว่าอะไรตรงนี้สำคัญนะครับเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ยต้องสรุปเข้าไปว่าการบรรยายฟ้องที่คำให้การนะครับฟ้องชอบแต่คำให้การไม่ชอบนะครับนั่นเท่ากับว่าอะไร ถือว่าจำเลยไม่ได้ให้การในต่อสู้ในประเด็นนี้ ในประเด็นฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนนะครับนั่นเท่ากับว่าคดีจึงไม่มีประเด็นข้อพิพาทว่าฟ้องโจทก์เป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อนหรือไม่ เห็นไหม เราวินิจฉัยในย่อหน้าแรกไปแล้วนะครับว่าคำให้การไม่ชอบแม้ฟ้องจะชอบเข้ามามันก็ไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทเพราะคำฟ้องกับคำให้การไม่ได้วิ่งมาชนกันไม่เกิดเป็นข้อเถียงขึ้น ทีนี้มันยังมีประเด็นติ่งไว้ในฎีกานี้ว่าการที่สอนายคนนี้เนี่ย การที่นายคนนี้มาเบิกความนะครับในประเด็นที่ฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนคำเบิกความดังกล่าวเนี่ยจะถือว่าเป็นประเด็นข้อพิพาทขึ้นมาหรือไม่ เป็นไหมครับไม่เป็นเพราะว่าประเด็นข้อพิพาทต้องเกิดจากคำฟ้องคำให้การหรือคำคู่ความอื่นๆวิ่งมาชนกันเกิดเป็นข้อเถียงขึ้น ในเรื่องนี้เป็นเพียงคำเบิกความนะครับเห็นไหมเวลาท่านจะเอา keyword ไปตอบนะท่านเอา keyword ที่ติวเตอร์ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้ไปตอบนะครับคำเบิกความพยานเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ได้เกิดจากคำฟ้องและคำให้การไม่อาจนำมาพิจารณาเพื่อให้เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้นั่นเองตรงที่ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้เป็นไฟบังคับให้ท่านต้องเอาไปตอบเพื่อเรียกคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมบางท่านรู้ธงแล้วแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเอาส่วนไหนไปตอบเป็น keyword ท่านซ้อมเขียนตอบได้เลยว่าถ้าเป็นประเด็นเรื่องพยานมาเบิกความคำเบิกความพยานจะก่อให้เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทหรือไม่ นะครับท่านก็เอาประโยควรรคทองตรงเนี้ยไปซ้อมเขียนเลยว่า เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ได้เกิดจากคำฟ้องคำให้การนะครับไม่อาจนำมาพิจารณาเพื่อให้เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้นั่นเองสำหรับฎีกาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอจบลงไปก่อนเดี๋ยวเราได้มาพบกันใหม่ใน episode ที่สิบสองสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ